สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Zenista คลินิกนะครับอ่าวันนี้นะครับเราอยู่กันกับคุณตานะครับ คุณตาเนี่ยมาด้วยอาการปวดหลังร้าวลงขานะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะขออนุญาตตรวจร่างกายกันก่อน เดี๋ยวรบกวนคุณตายืนขึ้นให้หน่อยครับ จากนั้นคุณตา feeling หลังนะครับ จากนั้นผมจะให้คุณตาก้มนะครับ แล้วก็ดูว่ามีอาการปวดหลังเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับอ่าลองก้มหลังดูสิครับ มีการปวดหลังไหมเอ่ย
อืมตรงนี้ค่ะ
ปวดตรงนี้นะ อ่าทีนี้หลังตรง ทีนี้ลองแอนหลังหน้ามองเพดานสิครับ ปวดมากขึ้นไหมครับ มากขึ้น ระหว่างก้มกับแอนอันไหนปวดมากกว่ากันเอ่ย แอนใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้เอียงซ้ายขวาทีละข้างสิครับ ไม่ไม่ไม่เอียงเอียงตัวมาด้านข้าง โอเค อันนี้ปวดไหมครับ หรือแค่ตึงๆ โอ้โอเคครับ นี้เอียงไปฝั่งนู้นเลยครับ อันนี้แหละครับ
หนึ่ง
ตึงๆตรงนี้นะ โอเคครับ ทีนี้นอนหงายให้หน่อยครับ เวลาคุณตาลปวดหลังเนี่ย อ่า เวลาคุณตาลร้าวลงขาเนี่ย จะร้าวตอนไหนครับ ตอนเดินนานๆใช่ไหมครับ อืม ประมาณกี่นาทีครับ เกินยี่สิบนาทีหรือเปล่าครับ
เกินอยู่
เกินนะครับ แล้วตอนตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย มีอาการปวดหลังลุกลำบากไหมครับ
มี
มีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมอนุญาตขออนุญาตอ่ายกขาคุณตาลขึ้น ตอนนี้คุณตาลอ่าจำความรู้สึกขาขาตอนนี้ไว้ แล้วก็ถ้าตอนยกอะครับ มันรู้สึกว่ามันชาหรือว่ามันตึงๆที่ขาเนี่ยให้บอกนะครับ ขอโทษนะครับ ปล่อยขาตามสบายเลย ตอนนี้มีอาการอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
มีตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณตาลก้มคอขึ้นมาให้หน่อยครับ ก้มคอขึ้นมา อาการเป็นมากมากมากขึ้นไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ทีนี้ขอดูอีกข้างหนึ่งหน่อยนะครับ มีการอะไรไหมเอ่ย
อืม
มีตรงนี้เหมือนกัน โอเคครับ ทีนี้ให้คุณตาลองก้มคอขึ้นมาสิครับ อาการเป็นมากขึ้นไหมเอ่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันเลยทั้งสองข้าง โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ทีนี้จะตรวจความเจ็บปวดตรงบริเวณอ่าตรงก้นกบ ดูว่ามันมีการเสื่อมหรือเปล่า ถ้ามันมีการเสื่อมเนี่ยคุณตาเนี่ยจะเจ็บตรงบริเวณก้นกบ ก็คือตัว เอช ไอ joint ที่เชื่อมระหว่างตัวกระดูกสันหลังกับตัวเชิงกราน ทีนี้ตอนทำอะครับ มันอาจจะตึงกล้ามเนื้อต้นขาด้านในตรงนี้นิดนึง ทีนี้ให้โฟกัสตรงด้านหลังส่วนล่างนะครับ ขอโทษนะครับ มีการอะไรไหมเอ่ย เจ็บใช่ไหม เจ็บตรงไหนเอ่ย
เจ็บตรงตรงก้น
เจ็บตรงก้นกบ โอเค ขอดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ขอโทษนะครับ เจ็บไหมเอ่ย เจ็บตรงไหนเอ่ย
ตรงก้น
ตรงก้นกบ ตรงตรงที่มีอาการเจ็บอะครับ เขาเรียกว่า เอช ไอ joint หรือ sacroiliac joint มันทำหน้าที่ในการเชื่อมกระดูกสันหลังกับกระดูกเชิงกราน มันเกิดจากการที่อาจจะด้วยพฤติกรรมการทำงานต่างๆครับ มันก็เลยทำให้เกิดอาการเจ็บ ทีนี้มันเกิดการเสื่อม มันทำหน้าที่ในการรองรับน้ำหนักร่างกายของเราทั้งหมด ทีนี้ถ้าเรากระโดดเดินเร็วหรือก้าวขาขึ้นบันไดที่กว้างๆหรือนั่งผิดท่าครับ มันก็ทำให้เกิดการเสื่อมและเจ็บได้ ทีนี้ผมขออนุญาตตรวจหลังคุณตาลหน่อย เดี๋ยวรบกวนนอนคว่ำให้หน่อยครับ รีแลกซ์เลย ขอโทษนะครับ โอเค หลังคุณตาลค่อนข้างแอ่นนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตคลำตัวกระดูกสันหลังนิดนึงครับ โอเค กระดูกตรงนะครับ ไม่คด แต่ว่าส่วน ส่วนเอวตรงนี้ค่อนข้างบุ๋มลงไปนะครับ ค่อนข้างแอ่นนิดนึงนะ ทีนี้ผมขออนุญาตกดกระดูกนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันมีอาการปวดหรือว่าร้าวอะไรเงี้ยครับ ให้บอกเลยนะครับ ขอโทษนะครับ มีการอะไรไหมเอ่ย
อืม
ไม่มีนะครับ ขอโทษนะครับ เจ็บนิดๆใช่ไหมครับ โอเคครับ ทีนี้ขอโทษนะครับ ตอนกดมีอาการอะไรไหมครับ
ตึง
ตึงๆ ตึงยังไงเอ่ย
ๆตึง
มันมีชาร้าวหรือว่าปวดอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ลงไปชาลงไปปลายเท้าเลย
ชาลงไปปลายเท้า ตรงไหนของปลายเท้าครับ
ตรงทางนิ้วโป้ง
ตรงนิ้วโป้งนะครับ โอเคครับ ขอโทษนะครับ อันนี้มีไหมครับ มีเหมือนกันนะ อันนี้นะครับ มีนะ อันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
หมดเลยนะครับ <laughs> โอเค
ใช่
โอเค ทีนี้ขอดูตัวสะบักนิดหน่อย โอเคครับ ทีนี้ผมจะกดกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเจ็บให้บอกนะครับ อืม กล้ามเนื้อค่อนข้างตึงทั้ง ทั้งลำเลยนะครับ มันเป็นกล้ามเนื้อรอบกระดูกสันหลังอะครับ ที่ทำหน้าที่ในการ stabilize ตัว spine หรือกระดูกสันหลังไว้ ทีนี้ถ้ามันตึงอะครับ มันจะส่งผลทำให้หลังแอ่นนะครับ อืม ทั้งสองข้างเลย ตอนกดรู้สึกเจ็บข้างไหนมากกว่ากันไหมครับ หรือเท่าๆกัน
เท่าๆกันค่ะ
เท่ากันนะครับ ทีนี้ผมจะดูตัวกล้ามเนื้อ คิว แอล นะครับ เจ็บนิดนึงนะครับ เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บนะ โอเค อันนี้นะครับ ไม่เจ็บนะ โอเค ทีนี้ผมขอโทษนะครับ ขอดูกล้ามเนื้อ piriformis นะครับ กล้ามเนื้อ piriformis เนี่ยมีความสำคัญตรงที่มันทำหน้าที่ให้มันจะมีเส้นประสาทวิ่งผ่านตัวมันก็คือ sciatic nerve ที่คุณตาลรู้สึกชาๆครับ ถ้ามันตึงๆ อืม มันค่อนข้างมี tension หรือตึงๆนะครับ เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะแต่ว่าเวลาปล่อยมือค่ะจะรู้สึกชาลงไปวิ่งชาลงไปที่ขาลงไปปลายเท้าค่ะ
อืม ถ้าปล่อยมือแล้วมันจะชาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม โอเคครับ ทีนี้ขอดูสะบักหน่อย โอเค ทีนี้กล้ามเนื้อค่อนข้างตึง แล้วก็ตัวกระดูกสันหลังค่อนข้างจะแอ่น รวมไปถึงตัวของเชิงกรานตรงนี้ครับ มันค่อนข้างจะทิ้วลงหรือมันค่อนข้างหมุนลง แล้วก็ด้วยภาวะของกล้ามเนื้อเนี้ยสองข้างที่อยู่ตรงสะโพกเราเนี่ย พอมันตึงมากๆครับ มันจะไปทับตัว sciatic nerve หรือเส้นประสาท sciatic ครับ พอมันทับปุ๊บ มันจะเกิดการชาร้าวลงไป ทีนี้รบกวนคุณตานอนหงายให้หน่อยครับ ทีนี้ผมจะเปิด อธิบายให้คุณตาลฟังว่ามันเกิดจากอะไร ทีนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหลังของหลังของเรา ทีนี้ในสภาวะหลังปกติครับ ตัวคอเนี่ยจะเป็นซีหงาย ส่วนอกเนี่ยจะเป็นซีคว่ำ แล้วก็ส่วน อาร์ เอล ส่วนล่างเนี่ยก็จะเป็นซีหงาย ทีนี้ถ้าเกิดภาวะที่หลังมันแอนมากเกินไปครับ หลังส่วนเนี้ยมันจะเกิดการบุ๋ม มันจะโค้งเข้าไป ทีนี้พอหลังโค้งเข้าไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทีนี้มาดูกล้ามเนื้อกันครับ กล้ามเนื้อที่มักมีปัญหาครับ ก็คือกล้ามเนื้อชั้นลึก ก็คือกล้ามเนื้อที่คุณตามีอาการเจ็บครับ ก็คือกล้ามเนื้อนี้ สี่มัดนี้ เราเราเรารวมกันเรียกว่า paravertebral muscle ครับ ซึ่งกล้ามเนื้อเนี้ยครับ มันจะเชื่อมระหว่างตัวกระดูกก้นกบมาถึงท้ายทอยเลย แต่ว่ามันจะถูก มันจะถูกบดบังด้วยของกล้ามเนื้อชั้นตื้น เราก็เลยเห็นแค่ตรงนี้ อืม แต่จริงๆมันไปถึงท้ายทอยเลย ที่คุณตามีอาการตึงทั้งลำเลยครับ ใช่ พอกล้ามเนื้อตรงเนี้ยครับ มันเกิดการตึงรั้งมากๆครับ มันจะทำให้หลังแอน ทีนี้พอหลังแอนครับ เกิดอะไรขึ้น ตัวท้องอะครับ มันจะเกิดการยืดขึ้น เพราะว่าหลังมันดึงให้หลังเราแอน แล้วท้องมันก็จะเกิดการยืด ทีนี้เราก็จะรู้สึกว่า ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเหมือนท้องเรามันจะวีคหรืออ่อนแรงเกิดขึ้นได้ครับ ทีนี้เรามาดูตัวกระดูกสันหลังกันครับ อันนี้จะเป็นตัวกระดูกสันหลังของคนเรา ทีนี้ตัวกระดูกสันหลังอะครับ ที่คุณตาลมักมีพยาธิสภาพจะเป็นส่วนของลัมบ้าหรือส่วนเอ่อส่วนเอวนะครับ ในส่วนเอวเนี่ย ทีนี้พอกระดูกมันแอนขึ้นนะครับ มันจะส่งผลทำให้ตัวด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่า facet facet เวลาคุณตาลแอนหลังที่มีอาการปวดครับ มันทำให้เกิด facet เนี่ยมันมาเกิดการกดทับกัน พอมันเกิดการกดทับกันมันก็เลยส่งผลให้เกิดอาการปวด ทีนี้พอหลังแอนเกิดอะไรต่อมา ตัวสีขาวๆครับก็คือตัวหมอนรองกระดูก ตัวหมอนรองกระดูกที่เห็นเป็นสีขาวๆอยู่ระหว่างตัวกระดูกสันหลังนะครับ มันจะตัวหมอนรองกระดูกนะครับ มันจะทำหน้าที่ในการเพิ่มความมั่นคงของกระดูกสันหลังไม่ให้มันมาใกล้กัน ทีนี้ถ้าคุณตาหลังแอนตัว facet ด้านหลังเกิดการชนกันปุ๊บ ตัวหมอนรองกระดูกอาจจะเคลื่อนไปทางด้านหน้า พอหมอนรองกระดูกเคลื่อนมาทางด้านหน้า คุณตาเห็นรูพวกนี้ไหมครับ ที่อยู่ตรงเนี้ยระหว่างกระดูกอะครับ รูพวกนี้จะมีเส้นประสาทวิ่งผ่านครับ อ่า อาจจะดูรกๆนิดนึง คุณตาลดูเส้นประสาทเส้นสีเหลืองๆที่วิ่งออกมาจากตัวกระดูกสันหลัง ทีนี้พอคุณตาแอ่นหลัง หมอนรองกระดูกเคลื่อน มันจะส่งผลทำให้ช่องว่างระหว่างกระดูกอะครับ มันเกิดการแคบลง พอมันแคบลง ให้คุณตาเปรียบเส้นประสาทพวกเนี้ยเป็นเหมือนสายยาง และทำหน้าที่ในการส่งน้ำหรือสารสื่อประสาท ทีนี้ถ้าเส้นประสาทมันเกิดการตีบกันนะครับ ถ้าเราบีบเบาๆ มันก็สารสื่อประสาทไหลได้ช้า ก็อาจจะเกิดการชาที่คุณตาลมี แต่ถ้ามันบีบหนักๆ บีบจนเส้นประสาทไม่สามารถส่งสารสื่อประสาทได้ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการอ่อนแรงตามมาได้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดภาวะอ่อนแรงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อมา ทีนี้มาดูสไลด์นี้นะครับ อ่า สไลด์นี้จะเป็นตัวบอกบอกว่าคุณตาลเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ตัวกระดูกสันหลังแต่ละข้อครับ มันจะมีหมอนรองกระดูกขึ้น ทีนี้ในภาวะหมอนรองกระดูกปกติ มันก็จะหนาทำให้เกิดช่องว่างระหว่างกระดูกได้ ทีนี้ถ้าด้วยการทำกิจกรรมต่างๆ หรือภาวะต่างๆครับ ตัวหมอนรองกระดูกมันแคบลง มันก็จะส่งผลทำให้ช่องว่างระหว่างกระดูกครับ มันแคบลงไปด้วย ทีนี้ในเรื่องของภาวะเราที่เราขยับตัวแล้วมันมีอาการปวด พอเราขยับขึ้นบ่อยๆครับ กระดูกสันหลังหมอนรองอะครับ มันจะเกิดการปลิ้น พอมันปลิ้น มันก็ยิ่งทำให้ช่องว่างระหว่างกระดูกอะครับ มันแคบลง พอมันแคบลง มันก็ปรากฏทับตัวเส้นประสาท ทีนี้พอกระดูกท่อนบนท่อนล่างมันเกิดการเสียดสีกัน มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าหินปูนเกิดขึ้น หรือกระดูกงอกตามมาในอนาคต ทีนี้พอเกิดหินปูน ในช่องว่างระหว่างกระดูกครับ มันก็จะยิ่งแคบลง พอมันแคบลง ให้คุณตามาดูตรงนี้ครับ มันก็จะเกิดการกดทับตัวเส้นประสาทได้ พอมันเกิดการกดทับตัวเส้นประสาท เราก็จะเกิดภาวะชาหรืออ่อนแรงตามมาได้ ทีนี้มาดูร่างกายของคุณตาลกันครับ ทีนี้จากที่การ observe หรือการดูนะครับ พบว่าคุณตาเนี่ยค่อนข้างมีภาวะอ่าหลังแอ่น แล้วก็ไหล่ค่อนข้างงุ้มไปทางด้านหน้า ทีนี้ถ้าเกิดไหล่หลังแอ่นแล้วเกิดอะไรขึ้น กล้ามเนื้อหลังมันตึง มันจะดึงทำให้กล้ามเนื้อท้องครับ มันเกิดการแอ่นตัวขึ้นมา พอกล้ามเนื้อท้องแอ่นตัว คุณตาก็จะพบว่าท้องคุณตาเนี่ยค่อนข้างนิ่ม แล้วก็หลังเนี่ยค่อนข้างแข็ง พอเป็นอย่างนี้ครับ ตัวหมอนรองกระดูกมันก็จะเกิดการปลิ้น แล้วก็จะทำให้เกิดอาการกระดูกเสื่อมมาตามมาในอนาคตได้ครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะอ่าให้คุณตานอนคว่ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาไอ้นี่กันครับ ทีนี้ขออนุญาต ขอดูกำลังกล้ามเนื้อคุณตาลหน่อย เดี๋ยวคุณตาลกระดกนิ้วโป้งเท้าขึ้นให้หน่อยครับ รู้สึกออกแรงสองข้างเท่ากันไหมเอ่ย ไม่เท่า ข้างไหนมากกว่ากันครับ ข้างนี้เนาะ อืม เพราะว่าจากการคลำตัวกระดูกอะครับ ที่กดไปอะครับ พบว่าข้างเนี้ยกระดูกค่อนข้างที่จะเบี้ยวลงมาแอนลงมาครับ พอเบี้ยวลงมาแอนลงมาทางด้านข้างครับ transverse process หรือตัวกระดูกทางด้านข้างที่เชื่อมกับกระดูกสันหลังอะครับ มันจะเกิดการกดทับกันเอง ทีนี้มันก็ทำให้เกิดอาการชาข้างนี้มากกว่า ทีนี้เดี๋ยวนอนคว่ำให้หน่อยครับ รีแลกซ์เลย ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะดัดกระดูกให้ แล้วก็ตอนทำมันอาจจะรู้สึกเจ็บนิดๆ แต่ถ้าเจ็บมากให้บอกนะครับ ขอโทษนะครับ การดัดกระดูกอะครับ มันส่งผลทำให้ตัวกระดูกมี mobility มากขึ้น mobility คืออะไร mobility คือการเคลื่อนไหวของตัวกระดูกอะครับ มันจะเพิ่มมากขึ้น พอกระดูกมันสามารถเคลื่อนไหวได้มากขึ้น มันก็จะลดการตีบแคบของมันเองอะครับ ทีนี้ถ้ามันลดการตีบแคบอะครับ มันก็จะลดการกดทับตัวเส้นประสาทนะครับ ไม่เจ็บใช่ไหมครับ แล้วก็ในส่วนที่กล้ามเนื้อตึงๆเนี่ย เดี๋ยวจะ shock wave ให้ ตัว shock wave อะครับ มันจะทำให้ตัวที่มันเป็น tension หรือกล้ามเนื้อตึงๆอะครับ ตัวที่เป็น tension หรือกล้ามเนื้อตึงๆอะครับ มันเกิดการคลายตัว และทีนี้ไอตัวที่กล้ามเนื้อมันเกิดการหดรั้งอะครับ มันก็จะอ่าเกิดการเลี้ยงเส้นใยคอลลาเจนกับอิลาสตินใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะลดการหดรั้งของตัวเส้นของตัวกล้ามเนื้อที่ไปรั้งตัวกระดูกสันหลังทำให้มันแอนลงได้ครับ ทีนี้รบกวนคุณตาหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สามครั้งครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ นิดนึงนะครับ มันจะหวงๆ มันจะช่วยในเรื่องของการเปิดตัวของอ่ากระดูกครับ ทีนี้ทำให้อากาศมันเกิดการแตกตัว มันก็เลยได้เสียงดังปลอกปทีนึง ทีนี้พอกระดูกมันเกิดการแตกตัว มันก็ทำให้เพิ่มช่องว่างในการกระดูกครับ กระดูกไม่ได้แตก หมายถึงอากาศที่อยู่ระหว่างกระดูกครับ มันเกิดการ มันเกิดการแตก มันก็เลยได้ยินเสียงปลอกขึ้นมา อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะใช้ shock wave ในการรักษาอาการตึงหลังตรงนี้ให้คุณตานะครับ เพื่อลดอาการปวด ทีนี้ผลของ shock wave เนี่ยจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลย มันจะทำให้อาการปวดคุณตาเนี่ยลดลงทันทีเลย ทีนี้ให้คุณตาเนี่ย feeling อาการปวดตอนนี้ไว้ว่าปวดให้คะแนนความปวดเท่าไหร่ ถ้าเต็มสิบตอนนี้คุณตาให้คะแนนเท่าไหร่ครับสิบคือปวดมากจนทนไม่ไหวศูนย์คือไม่ปวดเลย
ส่วนค่ะ
ห้านะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาใช้ shock wave กัน แล้วก็หลังจากทำ shock wave เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ home program หรือท่าออกกำลังกายกลับไปทำเพื่อเปิดตัวกระดูกสันหลัง ทีนี้ท่าออกกำลังกายทั้งหมดอะครับมันจะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้น พอมันเปิดกว้างมากขึ้น ตัวหมอนรองมันจะกลับมาเข้าที่ แล้วก็มันจะลดการตีบแคบของตัวกระดูกสันหลัง ทีนี้มันก็จะลดการไปกดทับตัวเส้นประสาท โอเคครับ ทีนี้ตัว shock wave เนี่ยมันทำผ่านเสื้อได้ในเครื่องนี้ครับ ถ้าปกติแล้วมันจะต้องถอดเสื้อนิดนึงเพื่อให้ลง media หรือตัวเจลเพื่อให้ตัวกาวมันผ่านไปได้ครับ โอเคครับ จะเริ่มเปิดเครื่องแล้วนะครับ ความรู้สึกจะเหมือนหนังยางดีดนิดๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บนะ
ได้อยู่ค่ะ
มันอาจจะรู้สึกเจ็บตรงในส่วนที่กล้ามเนื้อมันมี tension หรือมันตึงตัวมากๆ บริเวณนั้นมันจะรู้สึกเจ็บมากครับ แต่ว่ามันก็จะเจ็บแบบทนทนได้ ทีนี้พอหลังทำอะครับ มันจะไปกระตุ้นอีลาสตินให้เกิดการเรียงตัวใหม่ พออีลาสตินเกิดการเรียงตัวใหม่ครับ ไอ tension หรือไอกล้ามเนื้อที่มันตึงๆอะครับ มันจะเกิดการคลาย รวมไปถึงมันจะลดการ ถ้าตัวของกระดูกสันหลังอะครับ มันมีหินปูนเนี่ย มันสามารถไปแตกตัวหินปูนทำให้หินปูนพวกนั้นนะครับ มันมันเกิดการหลุดออกไป และทีเนี้ยกระดูกมันก็จะไม่เกิดการกดทับกันได้จากหินปูนนะครับ Shock wave เนี่ยเราจะทำประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน ช็อตต่อต่อตัวของกล้ามเนื้อนั้นๆที่มันมีพยาธิสภาพนะครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจจะรู้สึกเหมือนหนังยางดีดนิดๆ แต่ทีนี้ผลของมันนะครับ
ค่ะ
มันจะส่งผลให้ทำให้ตัวกล้ามเนื้อครับ มันเกิดการเรียงคอลลาเจนใหม่ พอมันเรียงคอลลาเจน อิลาสตินมันจะเกิดการวางตัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มันจะส่งผลทำให้ตัวกล้ามเนื้อที่มันมี tension หรือที่คุณตารู้สึกว่ามันดื้อๆตอนกดลงไปครับ มันมันมันก็จะสลายไป แล้วมันก็จะไม่เป็นปม แล้วมันก็จะไม่มีอาการปวด รวมไปถึงไอตัวกระดูกอะครับที่มันมีหินปูนอยู่เนี่ย มันก็จะไปช่วยในเรื่องของการสลายหินปูน พอหินปูนมันเกิดการแตกออกไปเนี่ย มันก็จะทำให้กระดูกเนี่ยเหมือนมันไม่มีอะไรเกาะครับ ทีนี้มันก็จะ movement ได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงมันก็จะลดการกดทับตัวเส้นประสาทได้ครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวรบกวนคุณตาลนอนหงายหน่อยครับ ทีนี้จะให้การบ้านคุณตาลกลับไปทำนิดนึงครับ ท่าแรกที่จะให้คุณตาลกลับไปทำ ชันเข่าขึ้นมาทั้งสองข้างครับ อ่า จากนั้นเอามือจับข้างใต้ขาครับ แล้วก็งอเข่าขึ้นมาชิดอกครับ ทีนี้คุณตาลอาจจะรู้สึกตึงๆตรงก้น แล้วก็ตัวเนี้ยครับ ท่าเนี้ยครับ มันจะส่งผลทำให้ตัวกระดูกครับ มันเกิดการเปิดกว้างขึ้น หลังจากที่ทำไป ทีนี้พอกระดูกมันเปิดกว้างขึ้น มันจะส่งผลทำให้เส้นประสาทที่มันรอดผ่านตัวกระดูกสันหลังที่ให้ดูจาก iPad เมื่อกี้ครับ มันก็จะลดการกดทับตัวเส้นประสาทนั้นๆ ที่คุณตามีอาการชา มันก็จะชาน้อยลง ถ้าคุณตาทำบ่อยๆ รวมไปถึงมันก็จะทำให้หมอนรองกระดูกครับ มันกลับเข้ามาที่ได้ ให้ทำค้างไว้ สิบห้า วินาที แล้วก็กลับมาท่าตั้งตรงอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาซ้ำครับ ทำทั้งหมด สาม ครั้ง ครั้งละ สิบห้า วินะ โอเคครับ อันนี้ฝากเป็นการบ้านให้กลับไปทำด้วยนะครับ ทีนี้ฮะ หลังจากที่คุณตาลทำเนี่ย คุณตาลรบกวนคุณตาลเช็คตัวเองให้หน่อยว่า วันเนี้ยที่มีอาการปวดอะครับ แล้วหลังทำไปประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ย อาการปวดมันลดลงไหม หลังจากทำท่าทางครับ ทีนี้คุณตาลเอามือมาจับเข่าตรงนี้ครับ จับ ขอโทษครับ จับตรงนี้ ใช่ แล้วทีนี้คุณตาลก็บิดลงไป ทีนี้หันหน้ามาฝั่งนี้ครับ หันหน้าฝั่งผม โอเค ทีนี้ร่วมกับการกางแขนนิดนึง ทีนี้ความรู้สึกของคุณตาล คุณตาลจะรู้สึกตึงๆตรงก้น แล้วก็หลังส่วนล่างตรงนี้ แต่พอกางแขนแล้วก็พยายามกดไหล่ลงไปเตียงไว้อาจจะตึงกล้ามเนื้อนี้ด้วย ในท่านี้นะครับมันจะช่วยยืดของตัว piriformis หรือกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงก้นนะครับ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเปิดกระดูกสันหลังทางด้านข้าง ที่คุณตาลรู้สึกว่ามันชาขาทางด้านข้างมากกว่าครับ อืม ทีนี้พอกระดูกมันเปิดก็อย่างที่บอกไปครับ มันก็จะลดการกดทับตัวเส้นประสาทได้ ค้างไว้ สิบห้า วินาที แล้วก็กลับมาท่าตั้งตรง แล้วก็กลับไปซ้ำครับ สิบห้า วินาที โดยคุณตาต้องทำทั้งสองข้างนะครับ ไม่ทำข้างใดข้างหนึ่งนะ เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อข้างใดข้างหนึ่งมันหย่อนกว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ย มันจะส่งผล ถ้ากล้ามข้างหนึ่งเนี่ยมันตึงอีกข้างหนึ่งมันหย่อนเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เกิดภาวะ scoliosis หรือสันหลังคดได้นะ ทำข้างละสามครั้ง ในครั้งที่สองครั้งที่สามอ่ะ จะรู้สึกว่ามันตึงน้อยลง มันไปได้มากขึ้น อืม แต่ว่าถ้ามัน ถ้ามันรู้สึกเจ็บอะครับ คุณตาลถอยลงมาหน่อย ถ้ามันแค่รู้สึกตึงๆนะครับ ทีนี้อีกข้างหนึ่งทำเหมือนเดิมเลย ลองทำให้ผมดูหน่อยครับ ใช่ แล้วก็พยายามกดเท้าลงข้างเตียง บิดไป หันหน้าไปฝั่งตรงข้ามไปฝั่งนู้น ใช่ แล้วก็บิดมา คุณตาลจะรู้สึกตึงตรงนี้ แล้วก็หลังส่วนล่างตรงนี้ แล้วก็จะตึงตรงนี้ด้วย พยายามกดไหล่ข้างนี้ลงกับเตียงไว้นะ อืม ค้างไว้ สิบห้า วินาที ท่าไม่ยากไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ค่อยกลับมาตั้งตรง แล้วก็กลับมาซ้ำ ทำทั้งหมดสามครั้ง ขออีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวจะให้ประมาณ สี่ห้า ท่า คุณตาลพอทำไหวไหมเอ่ย จะจำได้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทวนให้ครับ ท่าต่อไป เดี๋ยวให้คุณตาลทำขาเป็นเลขสี่ให้หน่อย ใช่ อย่างนี้แหละ จากนั้นงอขาข้างนี้ขึ้นมาให้หน่อยครับ แล้วก็ขอโทษนะครับ เอามือมาจับที่ขา ใช่ แล้วก็งอลงไป ทีนี้คุณตาลจะรู้สึกตึงขาที่ทำขานี่ ก็จะตึงตรงนี้ ข้างนี้ก็จะช่วยยืดตัว piriformis ที่คุณตาลพอกดไปแล้วคุณตาลบอกว่ามันมีพอปล่อยมือแล้วมันชาครับ อืม เพราะว่ามันเกิดจากการที่ถ้าเปรียบตัวกล้ามเนื้อครับ ในคนที่ล่ำๆอะครับ กล้ามเนื้อเขาจะแข็งกว่าเราปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ พอกล้ามเนื้อมันมี tension หรือมันมีความตึงตัวครับ ทีนี้พอกล้ามเนื้อมันแข็งแล้วมันวางทับอยู่ตัวเส้นประสาทอะครับ มันก็จะไปกดทับตัวเส้นประสาท มันก็เลยทำให้เกิดอาการชาได้ครับ อันนี้คือท่าที่สามนะครับ แล้วก็กลับไป ทำทั้งสองข้างนะครับ อืม ครั้งสุดท้ายครับ โอเค ทีนี้สลับขาครับ เหยียดขาข้างนี้ไป เอาขาข้างนี้มาไขว้ แล้วก็งอขาข้างนี้ขึ้นมาครับ โอเค รู้สึกตึงไหมเอ่ย ตึงอันนี้ใช่ไหม โอเคครับ พอพอทำไปครั้งที่สองครั้งที่สามรู้สึกว่ามันตึงน้อยลงไหม
ค่ะ
อืม ยืดมันบ่อยๆ แล้วมันจะดีขึ้นครับ ถ้าคุณตาลขี้เกียจทำแค่ตอนก่อนนอนก็ได้ครับ อืม แต่ถ้าไหวก็ทำเช้ากับเย็น ตื่นนอนแล้วก็ก่อนนอน แต่ถ้าถ้าไม่ไหวมันยุ่งมากก็ทำแค่ก่อนนอนก็ได้ครับ แล้วก็กลับมา ขออีกสองครั้งครับ ครั้งสุดท้าย เอาแค่ให้รู้สึกตึงนะ ไม่ต้องเจ็บนะครับ โอเค ทีนี้ท่าสุดท้ายที่จะให้ให้คุณตาเอามือจับไว้ที่ท้องข้างหนึ่ง อีกมือหนึ่งจับที่หน้าอก โอเค ทีนี้ให้คุณตาเหมือนนั่งสมาธิเลย หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ อกไม่ยก อ่ะ หายใจเข้าท้องป่อง ท้องป่อง ท้องป่อง เออ หายใจออกท้องแฟบ แฟบ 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 สักสามครั้งครับ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นคุณตาลเขม่าหน้าท้องไว้ แล้วก็หายใจเข้าออกปกติ ขมิบก้น คุณตาลจะรู้สึกว่าเกร็งๆตรงนี้ อืม กล้ามเนื้อกระบังลม มันทำหน้าที่ในการ stabilize ตัวของกระดูกสันหลังส่วนหน้า แล้วมันก็ยังช่วยในเรื่องของ deep core muscle ก็คือกล้ามเนื้อชั้นลึก ที่ทำหน้าที่ในการ อ่า เพิ่มความมั่นคงของกระดูกสันหลัง ทีนี้ให้คุณตาเนี่ย อ่า เขม่าหน้าท้อง แล้วก็หายใจเข้าออกปกติ สักห้าครั้ง แล้วก็แผ่ว ทีนี้ต้องเกร็งขมิบก้นไว้ด้วยครับ อืม โอเคครับ ทีนี้จำท่าได้อยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้ให้นำท่าทางการออกกำลังกายที่ให้ครับ เอากลับไปทำให้นิดนึง แล้วอาการส่วนหลังส่วนล่างของคุณตาเนี่ยมันก็จะหายได้เร็วขึ้น รวมไปถึงตอนทำ shock wave รู้สึกหลังทำเป็นยังไงบ้างครับ ปวดลดลงไหม
ดีขึ้นอยู่ค่ะ
ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ตอนยกขาแอนขาเนี่ยมีปวดหลังไหมครับ
ก็มีแค่ตึง
มีแค่ตึงๆ แต่ว่าหลังรู้สึกเบาลงใช่ไหม อืม ตัว shock wave เนี่ยมันช่วยในเรื่องของตัวไขข้อแล้วก็ตัวของกล้ามเนื้อได้ดีเลย ทีนี้ถ้าทำต่อเนื่องเนี่ยทั้งออกกำลังกายแล้วก็ shock wave เนี่ยมันก็จะเห็นผลได้ไว แต่จริงๆอ่ะถ้าคุณตาลออกกำลังกาย คุณตาลก็จะทำให้สามารถกลับมาในเรื่องของหลังส่วนล่างเนี่ยก็จะลดลง แล้วก็ตัว shock wave เนี่ยเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆ ทีนี้ก็ฝากรบกวนคุณตาลกลับไปออกกำลังกายด้วยนะครับ
ๆค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ วันนี้พวกเราก็ขอลาตัวไปก่อน แล้วก็ถ้าใครที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังหรือปวดหลังส่วนล่างเนี่ย ก็สามารถมาเจอกับพวกเราได้ที่ ZENISTA นะครับ ขอบคุณครับ ตัว ZENISTA เนี่ยจะอยู่ตรงเซ็นข้างๆเซ็นทรัลชลนะครับ